ระบบเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับระบบเทอร์โบแปรผันที่ให้แรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าค่ะ และแน่นอนระบบหัวฉีดเป็นของบอสประเทศเยอรมันค่ะ อย่างที่เห็นนะคะว่ารถยนต์คันนี้โปร่งโล่งสบายด้วยความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ทำให้เราสามารถขึ้นไปยืนได้โดยที่ไม่ต้องย่อตัวเลยล่ะค่ะ ยังไงใบเฟิร์นก็ขอฝากแบรนด์รถตู้น้องใหม่กับแบรนด์ Maxus ไว้ในใจของทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ Good night kiss จุ๊บจุ๊บ